สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาอัปเดตสระกันอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นลูกที่5แล้วครับผม ลูกที่4ยังไม่เสร็จนะครับทีนี้เรามาขุดหน้าดินก่อนนะครับแล้วเราก็จะ ทำการขุดลูกที่5นะครับ ครับวิธีการเราสระไม่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี้เราขุดหน้าดินไปแล้วนะครับ แล้วก็จะทำการขุดสระ ช่วงข้างล่างเป็นดินเหนียวนะครับเขาจะเอาหน้าดินเราก็ขุดแต่หน้าดินไปก่อน กับหน้าดินก็ออกไปประมาณ20 เมตรคูณ อาจจะเป็น20คูณ20นะครับดูแล้วกว้างๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็เริ่มต้นตัวใหม่นะครับสระที่5พอเสร็จแล้วเราก็จะมาตักเอาดินเหนียวนะครับมาทำคู ครับตอนนี้เราก็ขูดหน้าดินไปเรียบร้อยแล้วครับ นี้เป็นสระที่4ของเรานะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวานนะครับ ครับเราทำคูเตี้ยๆนะครับไม่ทำคูสูงเหมือนที่ผมบอกนะครับนี่ก็ได้สระที่5นะครับ นี้เป็น เกษตรอีสานเขียวนะครับโดยเดินตามรอยพ่อนะครับทำสระแบบง่ายๆนะครับสี่เหลี่ยมไม่ต้องโค้งไปโค้งมาเหมือน ของเขานะครับแล้วแต่นะครับแต่นี้ผมทำ แล้วผมจะเจาะน้ำบาดาลนะครับปล่อยโซลาร์เซลล์นะครับช่วยในหน้าแล้งนะครับหน้าฝนน้ำมีเยอะแน่นอนนะครับเพราะว่า ยังไงน้ำก็เต็มสระอยู่แล้วนะครับหน้าฝนแต่ช่วงเมษาอาจจะน้ำน้อยนะครับ ใช้วิธีการ ทำเกษตรพอเพียงเจาะน้ำขึ้นมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆใหม่ๆที่เข้ามาชมวิธีการขุดสระนะครับแบบง่ายๆ นะครับแบบสี่เหลี่ยมแล้วก็ทำคูเตี้ยๆไว้นะครับก็ไว้ปลูกผัก ปลูกพืชให้ปลากินนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการนะครับ
ไฟใหม่ปุ๊บ ทำได้แบบไหนวะ
นี่เลยทีมงานสู้งานครับ สู้งานสร้างตัว เพื่อหวังครอบครัวสักคน งานบ่อย่านครับบ่อย่านครับทีมงานนี่บ่ย่านครับ ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้นายหน้าเราก็ไปแล้วครับ
เออหมุนหลายเติบ
หมุนยัง
หมุนแล้ว
อีกก่อน
ครับผมนี่คือ เราก็มาทำไดเราก่อนครับ พังแค่ไหนเราไม่กลัวนะครับสำหรับยิ่งพังยิ่งดีครับยิ่งเก่งครับ
ไปบ้านเก่าแล้ว
นี้ ไดเราไปบ้านเก่านะครับเดี๋ยวมันก็มานะครับ
เสียแล้วนะครับซ่อมเสร็จแล้วเมื่อกี้
เบอร์17มาถอด
ถอดครับตอนนี้ถอดครับลุย สวัสดีครับวันนี้เรามาทำไดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้เวลาเราขันแจ สตาร์ทเครื่องมันเงียบเงียบกิ๊บ เดี๋ยวเราก็ถอดออกดูนะครับ
มันจะติดลิขสิทธิ์เพลงกันมาละ
ถ้าแบบนี้มาติด
เดี๋ยวกระดาษทรายอยู่ตรงไหนวะอยู่นี่บ่
ครับตอนนี้เราก็จะเอากระดาษทรายนะครับมาขัด
มานะ
เพราะว่าเหมือนไฟมันเข้าแล้วมันไม่ spark นะครับมันเงียบ
ไม่หรอกครับเรามั่ว
อันนี้เราจ้างเขาทำนะครับ600ทำครึ่งชั่วโมงนะครับนี้ จริงๆแล้วทำเป็นนะครับเราอยากลองดูฝีมือคนอื่นใช่
เนี่ย
นี่ครับสู้งานเพื่อนน้องอยู่เนี่ย
เราไม่ค่อยคุยเท่าไหร่นะ
สู้งานสร้างตัว เนี่ยใส่ music
ต้องคัดไว้หัวหน้า
ทีมงานเรานะครับ ไม่เหงานะครับ
มีเบสิกในตัว
ไม่ต้องใส่ music นะครับนี่ครับ อันนี้สู้จนหัวแดงนะ
ผมแตกไป
<laughs> ผมแตกพ่ายแล้วครับ
รีดบ่อย
เป็นทีมงานสู้ชีวิตครับ
มีก็ทำมีจอย
<laughs> นี่เราใช้กระดาษทรายนะครับขัดที่จุดสัมผัสก่อนนะครับมันไม่ spark นะครับ ครับจุดสัมผัสเป็นเขางัวนะครับนี่โค้ง
ของหัว
ๆถ้าเขาควายจะใหญ่กว่านี้ครับ เทคนิคครับเทคนิค <laughs> อันนี้ นี่เมาแดดนะครับ <laughs> นี่ครับขัดให้ละเอียดเลยครับขัดเงาๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ฝีมือเราจะดีแค่ไหน นี่ครับ <laughs> รับรองว่า ถ้าจะจ้างเราทำก็ได้เช่นกันนะครับส่งมาครับจะทำให้ ไม่แพงนะครับ
10 บาท
<laughs> เป็นไดสตาร์ทรถ แมคโครรถไถรถหกล้อดำนะครับได้ทำได้ครับ ถ้าทำอยากทำตามเราก็ได้เหมือนกันนะครับเอามาถูๆแล้วก็ใส่คืน <laughs> เป็นเทคนิคครับ อันนี้เราก็เริ่มใส่แล้วครับ
เรียกทองมาเคาะ
เดี๋ยวขี้โม้นะครับถ้าเราไปจ้างเขาก็600นะครับนี่เขาก็เอาถูๆแล้วก็ใส่คืนเหมือนกันครับ <laughs> เรียนแบบครับ
เราไปดูสูตรมาแล้ว เราไปดูสูตรเขามาแล้วดิ
แอบดู นี่เราก็ใส่เองเลยไม่ต้องไปเสียเงินครับ นี่ครับ
นั่งดูก็สมอยู่เนอะก็ถูๆอยู่
ช่างระวังนะครับถ้าเห็นใครไปนั่งดูอย่าบอก เสียเลยครับเสียวิชา นี่ครับถูให้เนียนเลยครับ ไม่ยากนะครับง่ายๆนะครับถูเสร็จแล้วก็ลองกดดูหน่อยหนึ่งครับ
กดเพื่อ
<laughs> เพื่อเราเนี่ยทำแล้วนะครับ นี่ครับเนี่ยกดดูหน่อย ยิงดูครับใช้ได้อยู่ครับ อันนี้ไม่ใช่เครียดทำไม่ได้นะครับ เหนื่อยครับ
เหนื่อย หลายวันแล้ว
ถูข้างหนึ่งเสร็จแล้วก็ถอยน็อตออกมาอีกถูอีกข้างหนึ่งแค่นั้นแหละครับแล้วก็นี่เราก็จะลองกันครับใส่เข้าไป
ไม่มีอะไรมากที มันไม่ติดก็ต้องถึงเขาอีกรอบที
นี่ครับสังเกตทางการครับว่ามีอะไรแตกหักหรือเปล่านะครับ
แต่มันขาด ไอ้เชื่อมไหมเจ้าอ่ะ
สายขาดนะครับ นะครับบันไดมันขาดนะครับ
เรากัดเล่นเฉยๆเท่ากันนะ
เอา
เชื่อมไงล่ะ
นี่ดิ
มันขาดหรือมันรุด
ขาดเอา
เนี่ย
นี่ เนี่ยน่ะ
นี่ครับสายขาดครับนี่ เราก็ใช้หัวแรงครับเมื่อกี้เข้าไปให้ตำแหน่งเดิมเนี่ย ไม่ได้600ของเราแล้วครับตอนนี้
<laughs> เรากินเอง
กินเองชงเองครับนี่ครับใส่เข้าไปอย่างนี้ก็ติดแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวเราไปใส่เลยครับ
เอาถือเรือ
ดีนะเราไม่ขัดเฉยๆแล้วก็ประกอบ
นี่ไง <laughs> ไอ้ขัดนี่เป็นวิธีครับมันง่ายไปครับเวลาเราซ่อมเราก็ขัดถูๆก่อนที่จริงเรารู้แล้วครับนี่ นี่ครับเราก็จะใส่น็อตเข้าไปอย่างนี้ครับแล้วก็ต่อสายเข้าไป
หักสลายกายกาย
นี่ครับ ใส่น็อตเลยป่ะใส่ค้าไปเลยก็ได้แล้วไปจีบกีใส่ไปเลย นี่ครับเดี๋ยวบกีครับผม ครับก็ครับ เราจะรุยไปด้วยกันนะครับนี่ครับ <laughs> ผู้นั่งรถไปด้วยครับ
หน้า
ครับทีมงานสู้งานนะครับ
หน้าบักเก้า
ครับขุดสระ
เอาไว้ลูกสาว
ครับ
ปิดไว้แล้ว
ครับเราก็
หน้านี่เขาอยู่ไว้แล้ว
ทีมงานเรานะครับนี่ช่างเพชรคนละคันแล้วครับ เป๊กเป๊กเป๊ก โอ้แม่นมาล่ะ ไอ้เขาได้ป่าวะ
เอาไม่ใช่คนไหนหรอก
ฮะ
เนี่ย
ครับก็ ทีมงานของเรานะครับอย่างแคบเลย <laughs> ขึ้นได้มานอกงานนี้ครับ นี่ครับผม หน้าดำคำเครียดครับ โยกขึ้นแล้วครับผมเอ้ย ไป สบายสบายครับ115แรงของเราครับผม